แม่ครับ ทำไมเราต้องตักบาตรกรวดน้ำก่อนเปิดร้านทุกวันด้วยครับ
มันคือความกตัญญูรู้คุณนะครับบอย กว่าที่เราจะมีวันนี้ได้เนี่ยนะ บุพการีของเรามีบุญคุณกับเรามาก่อน เราก็ต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณ
ครับแม่ งั้นบอยจะกรวดน้ำให้แม่มั่งนะ
ใจเย็นลูกแม่ยังไม่ตาย คนที่ยังอยู่เนี่ยเขาก็มีวิธีกตัญญูแบบอื่นนะ
เออ ศุกร์นี้จ่ายค่าเทอมวันสุดท้ายนะครับ
อ้าวนี่กะเพราไก่ไข่ดาวห้าสิบบาทจ้ะ โอ้ยมีแบงค์ย่อยไหมเนี่ยเจ๊ไม่มีทอนหรอก
เอาไปเถอะเจ๊
นี่เฮียใช้ลงสมัครสจด้วยเหรอเนี่ยคนกันเองเจ๊เลือกอยู่แล้ว
เอาไปเถอะเจ๊ฉันน่ะได้ยินเรื่องค่าเทอมเจ้าบอยมันนะ ถือว่าให้เฮียใช้อ่ะ ช่วยเหลือเด็กมันเถอะนะ เอ้าบอย หน้าไปโดนอะไรมาเหรอลูกฮะ
เตะบอลแล้วล้มตามภาษาเด็กผู้ชายน่ะ แล้วนี่มาจากไหนกัน
อ๋อมาจากแคมป์คนงานก่อสร้างกลางซอยนโยบายแรกของสจใช้ไงถ้ามีแคมป์คนงานก่อสร้างนี่นะก็จะสร้างรายได้ให้กับชุมชน
พิเศษเลยนะไข่สี่ฟอง
อืม
อ่ะ
ว้ายขอบคุณค่ะ
แล้วนี่เพื่อนหายไปไหนหมดเนี่ยไม่ได้มากินร้านเจ๊เป็นเดือนแล้วนะ
พอดีที่ข้างหน้าแคมป์อะค่ะ เมียสจเขาไปเปิดร้านอาหารใหม่เพื่อนๆก็เลยไปอยู่ตรงนู้นกันหมดเลยเขาขี้เกียจเดินมามาไกลอะค่ะ
บอยบอย ไปโดนอะไรมาใครทำอะไรบอยฮะ ใครทำ
ก็แม่สอนบอยให้รู้จักกตัญญูให้คนอื่น พี่แท็กที่แกล้งบอย เขาเป็นลูกของเฮียชัย ที่เขาจ่ายค่าเทอมให้บอย แถมยังหาลูกค้ามาให้แม่อีก บอยไม่อยากบอกใคร บอยไม่อยากอกตัญญูเขาอะครับแม่